นิสัยของเศรษฐี ประตูสู่ความมั่งคั่งและร่ำรวย โดย ดีน กราซิโอซี EP สาม จงอย่าปล่อยให้พวงมาลัยเคลื่อนรถไถไปโดยอัตโนมัติ ผมอยากจะปิดท้ายบทนี้ด้วยการเล่าเรื่องราวที่ผมได้แบ่งปันให้กับคนอื่นๆฟังมาหลายปี สมมุติว่ามีชาวนาคนหนึ่งตื่นนอนแต่เช้าทุกวัน เขานำเมล็ดข้าวมาบรรทุกไว้ท้ายรถไถ เข้าเกียร์และขับรถไถออกไปในระยะทางหนึ่งไมล์ เพื่อออกไปให้อาหารวัวที่ทุ่งหญ้า วัวเหล่านั้นต่างวิ่งเข้ามาหาเขา เมื่อชาวนาให้อาหารวัวเสร็จ เขาก็ขับรถไถกลับไปที่โรงนา จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าชาวนาคนดังกล่าว ตื่นแต่เช้าทุกวัน เป็นเวลา สิบ ปี สิบห้า ปี ยี่สิบ ปี และสตาร์ทรถไถ นำเมล็ดข้าวมาบรรทุกไว้ท้ายรถ เข้าเกียร์ และขับรถไถออกไปที่ทุ่งหญ้าแห่งเดิม สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ เขาจะสร้างร่องรอยของล้อรถไถ เอาไว้ตามเส้นทางที่เขาขับรถไปให้อาหารวัว และท้ายที่สุด เขาก็จะตื่นแต่เช้า นำเมล็ดข้าวมาบรรทุกไว้ท้ายรถ สตาร์ทรถไถ เข้าเกียร์ และปล่อยให้พวงมาลัยเคลื่อนรถไปเองโดยอัตโนมัติ รถไถคันดังกล่าว จะพาชาวนาไปยังสถานที่เดิมที่เขาเดินทางไปไปกลับๆเป็นเวลาหลายปี ให้คุณนำเรื่องเล่าเรื่องนี้มาประยุกต์ใช้กับชีวิตของคุณ และถามตัวเองว่า คุณกำลังปล่อยให้พวงมาลัยเคลื่อนรถไถไปเองโดยอัตโนมัติอยู่หรือเปล่า คุณมีนิสัยในการทำสิ่งเดิมๆจนเคยชินทุกวันหรือเปล่า จริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าชีวิตของคุณมีนิสัยจำเจ และทำอะไรซ้ำเดิมจนถึงบัดนี้หรือไม่ แต่มันเกี่ยวกับว่าคุณหลับหูหลับตาทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆทุกวัน และหวังจะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างไปจากเดิมหรือเปล่า คุณมีนิสัยในการทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆทุกวัน และในขณะเดียวกันก็หวังว่าปัจจัยภายนอกจะช่วยเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ได้หรือไม่ บางทีคุณอาจจะกำลังรอการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจอยู่ หรืออาจจะรอใครสักคนยื่นมือเข้ามาเป็นตัวแทนแห่งโชคชะตา และนำลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลมามอบให้คุณ คุณกำลังเป็นเครื่องมือวัดอุณหภูมิของชีวิต โดยลืมไปว่าคุณควรจะเป็นเครื่องควบคุมอุณหภูมิของชีวิตแทนหรือเปล่า ผมไม่ได้กำลังตัดสินคุณอยู่นะ แต่ของแบบนี้มันขึ้นอยู่กับทุกคน คนส่วนใหญ่จะปล่อยให้พวงมาลัยเคลื่อนรถไถไปเองโดยอัตโนมัติ แต่คุณก็ไม่จำเป็นต้องจมปลักอยู่กับแนวทางเดิมๆสักหน่อย ข้อคิดสำคัญที่มาจากเรื่องเล่าของชาวนาก็คือ การเปลี่ยนแปลงเส้นทางและเป้าหมายของชาวนาคนนั้น เขาไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทิศทางแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาก็ได้ มันไม่ใช่การตั้งปณิธานเปลี่ยนแปลงตัวเองในวันปีใหม่ ที่คุณต้องเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเกี่ยวกับตัวคุณ ทั้งนี้คุณไม่จำเป็นต้องตื่นแต่เช้าในวันพรุ่งนี้ และเริ่มต้นทำกิจวัตรประจำวันใหม่ๆทุกอย่าง เช่น เล่นโยคะ นั่งสมาธิ และนึกถึงสิ่งดีๆที่เรารู้สึกขอบคุณหนึ่งชั่วโมง จริงอยู่ที่สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ควรค่าที่จะทำ อย่างไรก็ตาม ทั้งหมดทั้งมวลที่คุณจะทำในวันพรุ่งนี้คือการแทนตัวของคุณเป็นชาวนาคนนั้น และหมุนพวงมาลัยออกสักหนึ่งส่วนสี่นิ้ว แค่เปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆเท่านั้น หากชาวนาตื่นนอนพรุ่งนี้เช้า และหมุนพวงมาลัยออกสักหนึ่งส่วนสี่นิ้ว เขาก็จะขับรถไถออกห่างจากทุ่งนาเดิมประมาณหนึ่งไมล์ โดยที่เขาจะไม่สามารถมองเห็นที่ที่เขาให้อาหารวัวที่เก่าเลย เพราะเขาขับรถไถออกห่างจากสถานที่เดิมดังกล่าวมาแล้ว เขาจะไม่เห็นร่องรอยของล้อรถไถรอยเดิมอีกแล้ว เพราะเขาได้สร้างเส้นทางใหม่ขึ้นมาครั้งละหนึ่งส่วนสี่นิ้ว ผมเข้าใจว่าคุณสามารถทำสิ่งอื่นๆได้นอกเหนือจากการอ่านหนังสือเล่มนี้ เช่น ดูทีวี เข้าชมการแข่งขันกีฬาที่สนาม หรือทำงานบ้าน แต่ถึงอย่างไร คุณก็สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ตลอดอยู่แล้ว ผมไม่อยากเปลี่ยนแปลงหลอดไฟชีวิตของคุณให้สว่างไสวแทนเหรอ การเป็นคนร่ำรวยนั้นไม่ได้มาจากการกินยาวิเศษ ที่ทำให้เงินผุดขึ้นมาในบัญชีของคุณ โดยไม่ต้องทำอะไรเลย มันไม่ได้เหมือนกับการเล่นลอตเตอรี่ และไม่ใช่การรอใครสักคนมาทำบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณ อันที่จริงความร่ำรวยจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณเปลี่ยนแปลงนิสัยและความคิดของคุณ ซึ่งคุณก็สามารถเริ่มได้ตอนนี้เลย เหมือนกับที่จอห์น พอล เดอโจเรียพูดเอาไว้ ความแตกต่างระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จและคนที่ไม่ประสบความสำเร็จก็คือ คนที่ประสบความสำเร็จจะทำในสิ่งที่คนไม่ประสบความสำเร็จไม่อยากทำ ผมอยากจะกล่าวเพิ่มเติมว่า คนที่ประสบความสำเร็จจะมีนิสัยสำคัญบางอย่างที่เป็นตัวผลักดันพวกเขา คนทั่วไปจะแยกความสำเร็จกับโชคชะตาไม่ออก ทั้งที่จริงๆแล้ว โชคชะตาไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับความสำเร็จเลย นิสัยของเศรษฐีต่างหากที่เกี่ยวข้อง เอาล่ะ ตอนนี้มาลองดูกันหน่อยว่า ปัจจุบันชีวิตของคุณอยู่ในระดับไหนแล้ว และเป้าหมายของคุณอยู่ที่ไหน บทที่สอง รากฐานของความสำเร็จในทุกๆด้าน หนึ่งในปัญหาของชีวิตในยุคปัจจุบันที่เรากำลังเผชิญอยู่ คือ เรามีตัวเลือกมากมายในการเลือกทำในสิ่งต่างๆที่ยอดเยี่ยม เราจะต้องพบเจอกับหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตที่เข้ามาช่วงชิงความสนใจของเรา หลายอย่างหากเราไม่สามารถจัดการได้ มันก็จะจัดการเราเสียเอง แนวทางในการจัดการกับสิ่งเหล่านั้น แนวทางหนึ่งก็คือ เราจะต้องเลือกในสิ่งที่คุณรู้สึกว่า นี่คือสิ่งที่มีความสำคัญสำหรับฉัน และจากนั้นก็มีสมาธิอยู่กับความกล้าหาญของคุณ จากบทสัมภาษณ์ของโจ โปลิส โดยดีน กลาซิโอซี ชีวิตของคุณจะเดินไปในทิศทางบ้าบอทางไหนกันล่ะ คนจำนวนมากไม่สามารถตอบคำถามที่ดูชัดเจนคำถามนี้ได้ อยากจะดูหลักฐานไหมล่ะว่า หลายๆคนมีอุปสรรคในการตอบคำถามดังกล่าวจริงๆ มีช่วงสัปดาห์หนึ่ง ผมสุ่มถามคนจำนวนห้าคน ว่าสิ่งใดที่พวกเขาไม่ได้ต้องการในชีวิต ผมแทบจะสามารถการันตีได้เลยว่า พวกเขามีสิ่งที่ไม่ต้องการในชีวิตอยู่เยอะเอาการ หากเปรียบเทียบก็คือ มันดูราวกับว่าพวกเขากำลังเลียนิ้วมือ และกระแอมราวกับกำลังเปิดแถลงการณ์อะไรบางอย่าง ที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาได้ จากนั้นพวกเขาก็หยิบรายการที่จะพูดขึ้นมา แล้วเริ่มแจกแจงถึงสิ่งที่พวกเขาไม่ได้ต้องการในชีวิต ฉันไม่อยากได้เงินเดือนเท่าเดิม และไม่อยากทำงานที่ฉันกำลังทำอยู่ ฉันไม่อยากให้สามีภรรยาจับจ้องผิดฉันเรื่องเงินและเรื่องเวลาในการอยู่บ้าน ฉันไม่อยากขับรถเสงเครงคันเดิมนี้ต่ออีกปีหนึ่งแล้ว คำว่าฉันไม่อยาก หลุดออกมาจากปากของพวกเขาอย่างคล่องแคล่วมากๆ ซึ่งบางครั้งมันก็คล่องมากราวกับว่า พวกเขาซ้อมท่องคำนี้อยู่บ่อยครั้ง ดูเหมือนว่าผู้คนมักจะคิดถึงสิ่งที่พวกเขาไม่อยากทำอยู่ตลอด ทำไมมันจึงเป็นเช่นนี้ล่ะ ก็เพราะมันเป็นเช่นนี้จริงๆนั่นแหละ โดยหลังจากที่คุณถามคำถามเหล่านั้นถึงสิ่งที่พวกเขาไม่ต้องการในชีวิตแล้ว และพวกเขาก็เลือกสิ่งที่พวกเขาไม่ต้องการออกมา ห้าถึงหก อย่างแล้ว ก็ให้คุณบอกให้เขาหยุดคิดโดยทันที หยุดครู่หนึ่ง จากนั้นคุณก็พูดว่า โอเค ฉันเข้าใจในสิ่งที่คุณไม่ต้องการในชีวิตแล้ว และฉันอยากจะถามคำถามต่อไป สิ่งที่คุณต้องการในชีวิตคืออะไร สิ่งที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้แหละ โดยหลังจากที่คุณถามคำถามนี้ไปแล้ว คุณก็จะสัมผัสไปถึงความงุนงง จากนั้นพวกเขาก็จะขมวดคิ้ว และเริ่มนึกถึงสิ่งที่คุณถาม ปฏิกิริยาของพวกเขาจะเป็นไปในทิศทางตรงกันข้าม กับตอนที่คุณถามพวกเขาว่า สิ่งที่ไม่ได้ต้องการในชีวิตคืออะไร คนส่วนใหญ่จะตอบว่า เออ เป็นคำถามที่ดี หรือ ฉันต้องการขอคิดก่อน มันเหมือนกับพวกเขากำลังจะบอกว่า ฉันกำลังขับรถอย่างรวดเร็ว ซึ่งมีความเร็วถึง หนึ่งร้อย ไมล์ต่อชั่วโมง และฉันก็มั่นใจว่าฉันไม่ต้องการจะไปฟลอริดา เท็กซัส หรือแอริโซนา แต่ฉันก็ไม่มั่นใจว่าจริงๆแล้วฉันอยากจะไปที่ไหนกันแน่ สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือ คุณจะไม่มีทางไปถึงที่ไหนสักที่เลย มันอาจจะลงเอยด้วยการที่รถของคุณแก๊สหมด และคุณก็ไม่สามารถไปถึงที่หมายของคุณได้ เนื่องจากสิ่งที่คุณรู้มีเพียงแค่ที่ที่คุณไม่อยากไปเท่านั้น ฟังดูง่ายๆใช่ไหมล่ะ บางทีคุณอาจจะพูดว่า โธ่ดีน เจ้าเด็กน้อย นี่คือความฉลาดอันเหลือล้นที่นายจะให้กับฉันจริงๆเหรอ จริงๆแล้วมันก็เป็นส่วนหลักๆส่วนหนึ่งเลยแหละ เมื่อคุณเข้าใจมันแล้ว คุณก็จะมองออกว่าทำไมมันจึงอาจจะเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้คุณไม่สามารถก้าวไปยังขั้นหนึ่งของชีวิตได้ ดังนั้นผมขอถามคำถามคุณข้อหนึ่ง คุณรู้จักใครสักคนที่มีลักษณะตรงกับสิ่งที่คุณกล่าวมาไหม คนที่สามารถพูดถึงสิ่งที่เขาไม่ต้องการในชีวิตได้อย่างง่ายดายกว่าการพูดถึงสิ่งที่เขาต้องการในชีวิต บางทีอาจจะเป็นเพื่อน ญาติ หรือคู่ของคุณ ซึ่งดำเนินชีวิตมาในแนวทางนี้ หรือบางทีอาจจะเป็นใครสักคนที่ใกล้ชิดกับคุณ คนที่คุณมองเห็นเขาเมื่อคุณมองดูกระจกหลังจากตื่นนอนในทุกๆเช้า คุณเข้าใจหรือยังว่าสิ่งที่ผิดแปลกในสังคมปัจจุบันคือ ทุกคนต่างใช้ชีวิตโดยมีสมองแบบรถเฟอร์รารี่ แต่กลับไม่มีใครสักคนเลยที่จะมีระบบ จี พี เอส นำทาง นี่คือความจริงอันน่าเศร้าในสังคมของเรา ไม่สำคัญว่าคุณจะไปได้เร็วแค่ไหน ไม่สำคัญว่าคุณจะมีความกระตือรือร้นมากแค่ไหน และไม่สำคัญว่าคุณจะใช้แรงกายและแรงใจในการทำบางสิ่งบางอย่างมากแค่ไหน เพราะหากคุณไม่มีวิสัยทัศน์และความชัดเจนในเป้าหมายที่คุณต้องการ คุณก็จะไม่มีทางทำตามเป้าหมายของคุณได้แน่ๆ เหตุผลที่ผมเรียกว่าสมองแบบรถเฟอร์รารี่ ก็เพราะว่าคุณสามารถซื้อรถเฟอร์รารี่ ในราคาที่แพงที่สุดในโลก และขับด้วยความเร็วมากเท่าใดก็ได้ตามที่คุณต้องการ แต่หากคุณไม่รู้ว่า คุณจะสามารถไปที่ไหน คุณก็จะไม่มีทางไปถึงที่หมายใดได้อย่างรวดเร็วแน่นอน คุณอยากจะขับรถเฟอร์รารี่ด้วยความรวดเร็ว สองร้อย ไมล์ต่อชั่วโมงออกนอกหน้าผา หรือคุณอยากขับรถพรีอูดไปยังดินแดนแห่งสวงสวรรค์ล่ะ ตอนนี้ผมจะแบ่งปันนิสัยของเศรษฐีที่สำคัญที่สุดนิสัยหนึ่ง มันคือนิสัยที่ผมได้แบ่งปันให้กับนักเรียนของผมมากว่า ยี่สิบ ปีขึ้นไป และเป็นนิสัยที่ผมจะนำมาเล่าให้คนอื่นๆฟัง จนกว่าผมจะไม่สามารถทำมันได้อีกต่อไปแล้ว เอาละ ผมหวังว่าคุณจะอ่านหนังสือเล่มนี้ทั้งเล่ม ตั้งแต่ปกหน้าไปยังปกหลัง เพียงแค่คุณอ่านบทเรียนนี้ เพียงแค่บทเดียว ก็สามารถทำให้คุณถือไพ่เหนือกว่าคนจำนวน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ บนโลกใบนี้แล้ว ซึ่งคนจำนวน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหล่านั้น คือคนที่มัวแต่วิ่งอยู่บนเครื่องวิ่งออกกำลังกาย และก็สงสัยว่าทำไมพวกเขาจึงไปไม่ถึงที่พวกเขาอยากจะไปเสียที หรืออาจจะเป็นคนที่ขับรถเฟอร์รารี่โดยไม่มีระบบ จี พี เอส นำทาง และสงสัยว่าทำไมพวกเขาจึงพลัดตกลงไปในทะเลสาบ นี่คือสิ่งที่ผมได้ยินมาบ่อยๆ ดีน ฉันต้องการเวลาในแต่ละวันมากขึ้น ฉันหวังว่าฉันจะสามารถแยกร่างได้ และมีคนช่วยฉัน ฉันไม่มีเวลามากพอในการทำธุรกิจ ยกระดับธุรกิจ เลื่อนตำแหน่งงาน หรือหาเงินให้ได้มากกว่าเดิม คนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าพวกเขาต้องการเวลาจำนวน สามสิบหก ชั่วโมงต่อวัน ทั้งๆที่ความจริงแล้ว สิ่งที่พวกเขาต้องการคือวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนเกี่ยวกับเป้าหมายที่พวกเขาต้องการในชีวิต คุณคิดว่าความสำเร็จของบิลเกต หรือมาร์คซักเคอร์เบิร์ก มาจากการที่พวกเขามีเวลา สามสิบหก ชั่วโมงต่อวันหรือไง หากคุณรู้สึกว่าคุณพบอุปสรรคทุกวัน เนื่องจากคุณมีเวลาไม่มากพอ มีสิ่งรบกวน หรือมักจะผัดวันประกันพรุ่งไปเองนั้น ผมขอใช้เหรียญห้าเซนอันวาววับพนันเลยว่า คุณยังไม่ทราบอย่างแน่ชัดว่าเป้าหมายชีวิตของคุณคืออะไร เชื่อผมเถอะ นี่คือคำถามแรกที่ผมถามนักเรียนของผมทุกคน และส่วนใหญ่ก็จะเกาหัวและครุ่นคิดว่าเป้าหมายของพวกเขาคืออะไรกันแน่ หากคุณยังไม่รู้ว่า คุณควรจะเดินไปในทิศทางไหน ก็มีความเป็นไปได้ว่าคุณจะเสียเวลาไปกับการทำในสิ่งที่ขัดขวาง ไม่ให้ความสามารถของคุณหาเงินได้มากขึ้น เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานได้ พบปะกับครอบครัวบ่อยขึ้น หรือแม้แต่ไม่สามารถมีความสุขกับชีวิตได้อย่างเต็มที่ที่สุด และในขณะที่คุณกำลังทำสิ่งต่างๆที่ไม่มีประโยชน์ต่ออนาคตของคุณอยู่นั้น คุณก็จะถูกบีบบังคับให้ปฏิเสธที่จะทำในสิ่งที่สามารถส่งเสริมธุรกิจ รายได้ และความสุขของคุณได้ ในทางกลับกัน หากคุณมีวิสัยทัศน์เกี่ยวกับชีวิตของคุณที่ชัดเจน คุณก็จะไม่เสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ต่อความฝัน เป้าหมาย หรือความปรารถนาของคุณ ทุกๆการกระทำจะมีจุดมุ่งหมาย ไปกับการทำตามเป้าหมายของคุณ นิสัยผัดวันประกันพรุ่งจะหายไป เพราะคุณจะรู้อย่างแน่ชัด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าสิ่งใดที่คุณไม่สามารถเลื่อนเวลาออกไปทำวันพรุ่งนี้ได้ ดังนั้นก็ขอให้คุณปรับวิสัยทัศน์ของคุณ โดยการเปลี่ยนมาใช้นิสัยที่ผมได้เรียนรู้มาอย่างยาวนาน นิสัยที่ผมได้มาจากการทดลองและความผิดพลาดของตัวเอง รวมถึงนิสัยที่ผมยืมมาจากบรรดาบุคคลที่ประสบความสำเร็จอย่างมากมาย คนอื่นๆ โดยเมื่อคุณพัฒนาวิสัยทัศน์ของตัวเองแล้ว หลายๆอย่างก็จะชัดเจนมากขึ้น ราวกับว่ามีแว่นตาอันใหม่ โดยที่คุณไม่รู้เลยว่าแว่นตาอันเก่าของคุณมันล้าสมัยไปแล้ว ทุกคนรู้ว่าการตั้งเป้าหมายคือองค์ประกอบที่มีความสำคัญที่สุดของความสำเร็จ ผมเชื่อว่าเบนจามิน แฟรงคลิน เป็นคนแรกๆที่จดบันทึกเป้าหมายของเขา และรู้ว่าเป้าหมายชีวิตของเขาคืออะไร และสิ่งที่เราจะมาศึกษาด้วยกันในบทนี้คือ สิ่งที่ล้ำกว่ากระบวนการตั้งเป้าหมายในแบบเดิมๆ บางครั้งการตั้งเป้าหมายก็เป็นเรื่องยาก โดยเฉพาะตอนที่รอบๆตัวของคุณมีเสียงจ๊อกแจ๊กจอแจ ยุ่งวุ่นวาย หรือน่ากลัว แต่อันดับแรกเราต้องซื่อสัตย์กับตัวเองก่อนว่า ชีวิตของเราอยู่ในจุดไหนแล้วในปัจจุบัน ต่อมาผมก็จะมอบเครื่องมืออันเร้นลับให้กับคุณ โดยเครื่องมือดังกล่าวจะทำให้คุณสามารถมองเห็นอนาคต และค้นพบหนทางในการดำเนินชีวิตของคุณได้ หลังจากนั้นเราจะกำหนดว่าเป้าหมายของคุณอยู่ในทิศทางไหน โดยการหาสาเหตุที่แท้จริงว่าทำไม และสิ่งสุดท้ายก็คือการเรียนรู้ในการลงมือทำ ซึ่งโชคดีหนังสือเล่มนี้ทั้งเล่มถูกออกแบบมาเพื่อส่งมอบเครื่องมือ เทคนิค และแน่นอนนิสัยที่ทำให้เราได้คำตอบที่ว่าเราจะสามารถทำได้อย่างไร คุณอยู่ในจุดไหนของชีวิต อย่าโกหก ก่อนที่ผมจะขอให้คุณประเมินสถานการณ์ชีวิตของคุณในปัจจุบันนั้น ผมจำเป็นต้องขออะไรคุณก่อนหนึ่งอย่าง จงซื่อสัตย์ทั้งในตอนนี้และตลอดหนังสือทั้งเล่ม ผมจะถามคำถามยากๆกับคุณอีกหลายข้อ ขอให้คุณจงอย่าพยายามตอบในสิ่งที่คุณคิดว่าผมอยากจะได้ยิน หรือคุณคิดว่าคำตอบจะทำให้คุณรู้สึกดี เพราะนี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำโดยไม่คิด ผมเข้าใจปฏิกิริยาการโต้ตอบของคุณนะ แต่ผมก็อยากจะให้คุณนึกถึงความสำคัญของความซื่อสัตย์ เพราะเพียงแค่เราซื่อสัตย์กับตัวเอง เราก็จะสามารถทำตามความฝัน ความปรารถนา และความต้องการของเราให้สำเร็จได้ ดังนั้นเมื่อคุณมีความซื่อสัตย์อยู่ภายในใจของคุณแล้ว ก็ให้คุณเริ่มต้นด้วยการตอบคำถามผมก่อนว่า ตอนนี้คุณอยู่ในจุดไหนของชีวิต มันหมายความว่าอย่างไรล่ะ ผมไม่ต้องการให้คุณตอบแบบตรงตัว เช่น คุณกำลังอ่านหนังสืออยู่บนเก้าอี้ อยู่ในช่วงวันหยุด หรืออยู่ในห้องน้ำ ผมไม่ได้อยากถามว่า ตัวของคุณในทางกายภาพอยู่ที่ไหน สิ่งที่ผมต้องการจะถามก็คือ ปัจจุบันคุณต้องเผชิญอยู่กับสถานการณ์ใดในชีวิต และทำไมคุณจึงอ่านหนังสือเล่มนี้ บางทีคุณอาจจะกำลังเผชิญอยู่กับความรู้สึกที่ว่า คุณมีศักยภาพที่ยังไม่เคยถูกใช้งาน หรือคุณอาจจะกลัวว่าคุณกำลังใช้ชีวิตแบบสบายๆอยู่ แต่กลับไม่ได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณใฝ่ฝัน บางทีคุณอาจจะกำลังค้นหาอะไรบางอย่าง ที่สามารถทำให้สถานภาพทางการเงินของคุณมั่นคง เนื่องจากคุณกำลังตกอยู่ในสถานการณ์การเงินขัดสน และเงินกู้จำนอง หรือเงินกู้ทางการศึกษาของคุณกำลังจะหมด บางทีคุณอาจจะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ เพื่อช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้ดีขึ้น ถ้าคุณสามารถเข้าถึงสถานการณ์ต่างๆนี้ได้ ก็เยี่ยมไปเลย บางทีคุณอาจจะกำลังจะลาออกจากมหาวิทยาลัย หรือกำลังศึกษาอยู่ในระดับมหาวิทยาลัย และยังคงสับสนกับอนาคตของคุณ ถ้าเป็นเช่นนั้น ก็ขอแสดงความยินดีด้วย ที่คุณอยู่ในจุดนั้นของชีวิต บางทีคุณอาจจะคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองใหม่ บางทีคุณอาจจะกำลังเบื่อกับการโดนใครสักคนสั่งให้คุณทำงานเดิมๆ อันน่าเบื่อที่คุณทำมาเป็นสิบปี ถ้าเป็นเช่นนั้นก็ขอแสดงความยินดีด้วย หรือบางทีคุณอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจซึ่งพร้อมที่จะสร้างกำไรเพิ่ม พร้อมที่จะยกระดับธุรกิจขึ้นไปอีกขั้น หรือพร้อมที่จะรับฟังเคล็ดลับที่จะช่วยให้คุณพัฒนาไปอีกขั้นได้ ถ้าเป็นเช่นนั้น ผมก็ขอแสดงความยินดีกับจุดที่คุณอยู่ด้วยเช่นกัน สาเหตุที่ผมพูดถึงตัวอย่างดังกล่าวนี้ เป็นเพราะมันสามารถทำให้คุณนึกถึงสถานการณ์ของคุณเองได้ รวมถึงเพื่อสร้างความมั่นใจว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่จุดไหนของชีวิตก็ตาม คุณไม่ได้อยู่คนเดียวเพียงลำพัง ดังนั้นจงคิดให้ลึกและซื่อสัตย์กับตัวเอง บางทีคุณอาจจะกำลังหลอกตัวเอง หรือหลอกคนอื่นอยู่ว่าทุกอย่างโอเค เราลืมสิ่งสำคัญจริงๆไป คุณจะต้องพยายามทำลายความคิดที่ว่า ทุกอย่างโอเคดี ทิ้งไป และเขียนสิ่งที่อยู่ภายในใจของคุณจริงๆขึ้นมาแทน ตอนนี้คุณหยุดอ่านก่อนและเตรียมกระดาษ โทรศัพท์มือถือ หรือคอมพิวเตอร์ขึ้นมา และจดลงไปว่า คุณอยู่ในจุดไหนของชีวิต คุณอาจจะลงรายละเอียดลึกมากกว่า แค่เรื่องการเงินก็ได้ และเขียนว่า คุณอยู่ในจุดไหนของชีวิตในด้านอื่นๆ ที่สำคัญสำหรับคุณที่สุด เช่น เรื่องความรัก ความสนิทสนม สุขภาพ อาชีพของคุณ และครอบครัวของคุณ เอาเลย เขียนชีวิตของคุณแต่ละด้านลงในกระดาษ และจากนั้นก็อธิบายด้วยว่าคุณอยู่จุดไหนแล้วในแต่ละด้าน อย่าเขียนมุมมองของคนอื่นที่มีต่อคุณ แต่กลับกันเมื่อคุณมองไปยังกระจก และคุณก็ซื่อสัตย์กับตัวเองจริงๆแล้ว ก็ถามตัวเองว่าคุณอยู่ในจุดไหน ก่อนที่เราจะสร้างจุดหมายในอุดมคติของเราขึ้นมานั้น เราจำเป็นต้องรู้จุดเริ่มต้นของเราก่อน นึกให้กระจ่างว่าจุดหมายของคุณอยู่ที่ไหน แล้วมาพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไป สวัสดีครับ